มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้นะคะขยายไปทั่วโลกเลย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่หลายคนเห็นว่าเป็นความสำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยีกับการแพทย์ ทั้งสองอย่างเนี่ยก็ควรที่จะได้รับการพัฒนาควบคู่กันไป
ครับ
ล่าสุดเขาบอกเป็นจริงขึ้นมาแล้วพี่ตั้มคะคือเป็นภารกิจ
ยังไงครับ
5G สู้ภัยโควิด -19 คือภารกิจนี้นะคะทางด้านของ AIS เขาร่วมมือกันกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็คืออยากจะสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยสามารถที่จะเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้แบบเท่าเทียมกัน แต่ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามค่ะ
AIS เดินหน้าภารกิจเร่งด่วน AIS 5G สู้ภัยโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง นำเครือข่าย 5G อัจฉริยะ เสริมศักยภาพวงการแพทย์และสาธารณสุข ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยผนึกราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมพัฒนา 5G Total Telemedicine Solution เต็มรูปแบบ เพื่อสนับสนุนบริการทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ยกเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งการรักษาพยาบาล ผ่านเทคโนโลยี 5G รายแรกของไทย โดยผสมผสาน 5G ในทุกมิติของการให้บริการทางการแพทย์ ด้วยนวัตกรรม 5G Robotic หุ่นยนต์ช่วยดูแลผู้ป่วย ระบบประมวลผล AI อัจฉริยะบน 5G เพิ่มขีดความสามารถเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยให้การวินิจฉัยโรคเร็วขึ้นหลายเท่าตัว Telemedicine ระบบการปรึกษาแพทย์ทางไกล หรือปรึกษาหมอออนไลน์จากที่บ้าน เพื่อประโยชน์สูงสุดในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ตลอดจนนำ 5G มาสนับสนุนการเรียนการสอนแบบ Smart Classroom ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ เจ้าฟ้าจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อยกระดับการศึกษาด้านการแพทย์และการวิทยาศาสตร์สุขภาพ ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และการวิจัยพัฒนาในอนาคต ตอกย้ำแนวคิด 5G ที่จับต้องได้เพื่อทุกชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาสให้คนไทย เข้าถึงบริการทางการแพทย์แบบเท่าเทียม พลิกโฉมสร้าง New Normal วงการแพทย์ ยกระดับสาธารณสุขไทยอย่างยั่งยืน
ต้องขอขอบคุณ AIS ด้วยนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีเป็นผู้นำด้านการสื่อสารโทรคมนาคมก็จะมีการพัฒนาอะไรแบบนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับคนไทยมากที่สุดนะคะรอดูโครงการต่อไปของ
ครับ จริง ครับ ครับ
AIS ด้วยค่ะ
ครับเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีสู่สังคมนั่นเองนะครับ